บทความแห่งโอกาส ในรายการทีวีได้สัมภาษณ์บุคคลสำคัญ พิธีกรสาวได้ถามบิลเกตที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกว่าความลับในการสร้างความสำเร็จของท่านคืออะไรคะ บิลเกตนิ่ง แล้วหยิบเช็คเปล่าขึ้นมาให้กับพิธีกรสาว เขียนตัวเลขและชื่อได้ตามต้องการ พิธีกรสาวหัวเราะ และบอกกับบิลเกตไปว่า ท่านเข้าใจคำถามผิดแล้วค่ะ เมื่อกี้หนูถามว่าเคล็ดลับความสำเร็จของท่านคืออะไรคะ บิลเกตยิ้มแล้วหยิบเช็คเก็บกลับไว้ที่เดิม แล้วตอบคำถามของพิธีกรสาวนั้นไปว่า เคล็ดลับความสำเร็จของผมคือ ผมจะไม่ยอมพลาดทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เหมือนที่คุณพลาด โอกาสที่ผมให้เช็คเปล่าคุณไปเขียนตัวเลขและชื่อได้ตามต้องการ แต่คุณกลับไม่รับเท่ากับปฏิเสธมัน พิธีกรสาวตื่นเต้นเลยบอกกับบิลเกตไปว่า งั้นหนูขอเริ่มใหม่แบบเมื่อกี้ได้ไหมคะ บิลเกตเลยตอบกลับไปว่าเริ่มใหม่ได้ครับ แต่โอกาสมันไม่อยู่แล้วครับ มันไปแล้ว เพราะฉะนั้นครับทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราอย่าปฏิเสธ เพราะเราไม่รู้เราไม่ชอบ หรือเรากลัว หรือเราไม่พร้อม จงรับโอกาสนั้นไว้ครับ เพราะมันอาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของคุณ ผมภูกิจหิรัญชกร สวัสดีครับ